สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ด้วยเช่นกันครับกลับมาพบเจอกันกับผมอีกครั้งนะครับในรอบนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือสัปดาห์สุดท้ายนะครับของปีนี้เรียกว่าคลืบคลานกันเข้ามาเหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับปี เก่าก็จะผ่านไปแล้วก็จะต้อนรับสู่ปีใหม่กันผมนั้นเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเพิ่งที่จะกลับมาในเมื่อวานนี้เองแล้วก็คลิปที่ทุกคนได้ดูหลายๆคลิปหลายๆวันเนี่ยเป็นการอัดไว้ล่วงหน้าเกือบๆสัปดาห์เลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นนี่ก็คือคลิปแรกนะครับที่มาแบบเรียลไทม์นะฮะอันนี้ก็เรียกว่าอาจจะยังไม่คล่องนะครับไม่ได้อัดไปหลายวันมันก็ยังประมายังเวอร์อยู่เนาะหน้าดำคล้ำเครียดมาพอสมควรครับไปตากแดดตากลมหนาวมาที่ขอนแก่นนะครับกลับมารอบนี้ ก็เราจะพูดถึงเรื่องราวของมาร์ค มาร์เกซเรื่องราวของ Honda ฮะ แน่นอนครับประเด็นนี้อาจจะไม่ใช่อัปเดตล่าสุดนะฮะเข้าใจว่าน่าจะประมาณสามวันสี่วันแล้วใช่ไหมครับที่ Honda แถลงออกมาแต่ก็ยังมีคนถามผมอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับว่าอยากให้คุณปุ้ยเล่าเรื่องราวของ Honda หน่อยเป็นยังไงโดยเฉพาะเรื่องราวของมาร์คเนี่ย จะกลับมาทันไหมจะกลับมาแล้วจะแบบว่าต่อสู้กับน้องๆที่แข็งแกร่งหลายๆคนได้หรือเปล่าในอีก สองสาม เดือนข้างหน้านี้นะฮะผมก็เลยได้เขียนเว็บบล็อกไปนะครับไปโพสต์ไว้ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man แต่เข้าใจว่าบางท่านก็อาจจะไม่ถนัดการอ่านนะฮะแต่ บางท่านอาจจะแบบว่าอยากจะให้ผมเล่าดีกว่าแล้วก็อยากจะฟังผมวิเคราะห์นะครับคุยกันแบบนี้อ่านอย่างนั้นก็สะดวกใครสะดวกมันแต่อย่างไรเสียนะครับเวลาที่ผมโพสต์ผมแชร์ข้อมูลอะไรยังไงออกไปก็รบกวนเข้าไปติดตามเข้าไปให้กำลังใจไปดูไปอ่านกันด้วยเนาะอ่ะเรื่องราวของมาร์ค มาร์เกซนะครับตามที่พวกเราได้ทราบกันนั่นแหละว่า ต้นสังกัดฮาวเรปโซฮอนด้านั้นออกมา ประกาศแถลงถึงอาการล่าสุดอัปเดตของเจ้าตัวนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง จากมาร์คล้มนะครับในการฝึกซ้อมกิจกรรมในการฝึกซ้อมก่อนที่จะไปแข่งขันที่โปรตุเกสนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณสองเดือนเนี่ย มาร์คก็ไม่ได้ขับรถอีกเลยนะฮะก็เรียกว่าตาขวาไปกระแทกไปหม่งเอานะฮะเราเลยทำให้เส้นประสาทเส้นที่สี่เนี่ยมีปัญหาถึงขั้นว่าเป็นอัมพาตกันเลยทีเดียวนะครับแต่เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นปัญหาที่รักษาได้แน่ๆล่ะ <coughs> แล้วก็มาร์คยังไม่สามารถที่จะซ้อมที่จะอะไรได้เลยนะฮะเต็มที่ก็คืออาจจะอยู่แค่ในยิม นะฮะอาจจะมีเรียกว่าได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากคุณหมอว่าเวลาที่จะไปทำกิจกรรมอะไรโดยเฉพาะการออกกำลังกายเนี่ยแต่คราวนี้นะครับมาร์คเข้าไปตรวจนะฮะเข้าไปเช็คสภาพดังนั้นต้นสังกัดก็เลยออกมาบอกว่า ก็คืบหน้าได้ดีมากๆแล้วจะใช้เวลาอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์ คำว่าไม่กี่สัปดาห์เนี่ยตามความเข้าใจของผมผมคิดว่าน่าจะ ภายใน เดือนนี้หมายถึงว่าภายในเดือนมกราคมฮะ ถ้าเกิดว่ามันนานกว่านั้นเขาคงไม่ใช่ว่าไม่กี่สัปดาห์นะเขาน่าจะใช้คำอื่นครับผมเลยขอเดาว่า น่าจะภายในเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ย ซึ่งมันก็ประมาณกินระยะเวลาก็ประมาณตีไว้สามสิบกว่าวันนะฮะ มาร์คน่าจะลงซ้อมได้เต็มที่ ในแถลงการของ เรปโซฮอนด้าบอกว่า ตอนนี้มาร์คน่าจะใช้วิธีการรักษาแบบดั้งเดิมอยู่ครับ อ่านะครับจากคุณหมอท่านเดิมนั่นแหละ ไม่ได้ว่ามีอะไรอัปเดตเป็นพิเศษก็คือถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการรักษาตามอาการคืออาการมันไม่ได้มีความรุนแรงเพิ่มเติมเข้ามาไม่ได้มีอะไรที่มันน่าห่วงเพิ่มเข้ามาดังนั้นก็ รักษาตามอาการตามแบบเดิมไปเรื่อยๆอ่านะครับแถลงการออกมาประมาณนั้นแล้วก็บอกว่า เนี่ยมาร์คเนี่ยจะสามารถที่จะกลับมาลงซ้อมลงฟิตนะฮะร่างกายเนี่ยได้แบบเต็มที่อ่ามันน่าสนใจตรงนี้ครับคำว่าได้แบบเต็มที่เนี่ยผมเลยคาดการณ์ว่า มันน่าจะเป็นความเข้มข้นของการฝึกฝนเนี่ยของการลงซ้อมเนี่ยมากขึ้นเป็น step step ฮะ step แรกเนี่ยอาจจะเป็นการวิ่งซึ่งในตอนนี้เข้าใจว่ามาร์คยังไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมหนักๆตรงนั้นได้ครับ เราอาจจะเห็นเขาไปเดินจ็อกกิ้งบ้างนะครับแต่ก็ไม่เคยเห็นเขาใส่ชุดกีฬาชุดนักกีฬาเลยนะฮะไอ้ตรงนั้นเข้าใจว่าน่าจะ ถูกสั่งห้ามอยู่ครับ ทีมหมอทีมแพทย์อาจจะยังไม่อนุญาตตรงนั้นก็เลยทำได้แค่อยู่ในยิมอยู่ในบ้านนะครับอาจจะแบบว่ามีกิจกรรมในยิมยกดัมเบลยกอะไรก็ว่ากันไปนะ เข้าใจว่าอาจจะมีปั่นจักรยานนั่นแหละหรือก่อนนั่นจะไปปั่นจักรยานก็คงจะเป็นการวิ่งซะก่อนหรือเปล่านะฮะอาจจะวิ่งอาจจะปั่นจักรยานอาจจะโมโตครอสหรือ พอใกล้วันจริงๆเนี่ย อาจจะไปลงซ้อมเป็น private test นะฮะด้วยรถ production ที่ไหนสักแห่งนะน่าจะเป็นไปตาม step นั้นเพราะว่าเขายืนยันกันมาแล้วใช่ไหมครับพอเขายืนยันมาในแบบนี้แน่นอนนะว่าอาการเนี่ยมันก็เป็นอาการเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด ทุกคนยังไม่ลืมใช่ไหมคนที่ติดตามมาร์ค มาร์เกซมาอย่างยาวนานนะฮะ มาร์ค มาร์เกซนั้นก็ไปพลาดล้มนะครับใน ช่วงนั้นหลังจากที่เรียกว่าต่อสู้เพื่อที่จะแย่งแชมป์โลกรุ่นโมโตทูนะฮะสุดท้ายเจ้าตัวก็พลาดไปคนที่ได้แชมป์ในปีนั้นก็คือสเตฟานบาเดลนะฮะ test rider ของ Honda นี่แหละครับนักแข่งจากเยอรมันหมายเลขหก สุดท้ายก็เป็นคู่แข่งกันนะฮะแล้วก็มาจับพลัดจับผลูยังไงไม่ทราบครับได้มาทำงานร่วมกันสเตฟานบาเดลก็มาเป็น test rider แล้วก็ จะบอกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งก็ถูกต้องนะฮะกับความสำเร็จของมาร์ค มาร์เกซกับความสำเร็จของเรปโซฮอนด้าในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับนักแข่งชาวเยอรมันนี ก็ ปีนั้นบาเดลได้แชมป์โลกไปนะฮะมาร์ค มาร์เกซก็ไปพลาดล้มแล้วก็หัวโหม่งพื้นแบบนี้แหละนะแล้วก็ตาเกือบบอดไงตาขวาเนี่ย แล้วมันก็เป็นแผลเดิมมาจากนั้นนะครับหลังจากนั้นสิบปีผ่านไป ไปล้มมีท่าไหนไม่รู้นะฮะตอนฝึกกิจกรรม ออฟโรดเนี่ยแล้วก็เรียกว่ารอยแผลตรงนั้นมันเข้ามาเลยทำให้เส้นประสาทตาขวาเส้นที่สี่เนี่ยเป็นอัมพาตไป ตอนนั้นมาร์คก็ใช้เวลาหลายเดือนนะครับในการรักษาตัวเองแล้วก็กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งใน โมโต ทู นะครับในปี สองพันสิบสอง ดังนั้นหลายคนที่ติดตามเขาในช่วงนั้นก็อาจจะแอบคิดนะว่าเฮ้ยเนี่ยมันคล้ายกันเลยหรือว่ามาร์คจะกลับมาในปีหน้าอย่างแข็งแกร่งในเมื่อสิบปีที่แล้ว มันน่าสนใจนะครับเพราะว่าระยะเวลาในการพักฟื้นในการรักษาตัวเนี่ยผมว่ามันก็พอประมาณนะครับมันจะกินเวลาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะไม่มีปัญหา ดังนั้นถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาถามผมซึ่งว่ามีแน่ๆทุกวันนั่นแหละผมก็จะตอบด้วยคำตอบเดิมๆนะครับว่าผมว่า น่าจะโอเคนะในการทดสอบการเทสรถที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ถ้ามีคำถามต่อไปว่า <coughs> แล้ว เขาจะสามารถต่อสู้กับนักแข่งสามคนสี่คนที่เรียกว่ากำลังร้อนแรงอยู่เป็นซึ่งเป็นนักแข่งรุ่นน้องในยุคนี้ของเขาเนี่ยหลายๆคนหลายๆทีมเนี่ยได้ไหมผมว่าได้แน่นอนครับ ได้แน่นอนนะ แต่สิ่งที่เราจะต้องระวังและสิ่งที่เรายังไม่ทราบได้มันจะมีอยู่สองอย่างครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซอ่านะฮะ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันเห็นแล้วถ้าเกิดว่ามันไปล้มในจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะพอดีเนี่ยไออาการเดิมๆมันพร้อมที่จะกลับมาครับ อาการที่แบบว่า เส้นประสาทมันเสียหายไปแล้วมันจะทำให้มองเห็นภาพซ้อนพอมองเห็นภาพซ้อนมันก็จะมีภาวะสายตาสั้นฮะ ดังนั้นมันก็เรียกว่านี่ก็คือเป็นความเสี่ยงอย่างมากนะฮะที่แบบว่าจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลงแข่งได้ถ้าเกิดว่าไปล้มปุ๊บแล้วมันกระแทกจุดเดิมรอยเดิมนะฮะตรงด้านขวามือเนี่ยนะฮะฝั่งขวาเนี่ยจะหัวมงไปด้านไหนก็แล้วแต่นะนั่นก็คือสิ่งที่ต้องระวังมากถึงมากที่สุดนะฮะ ประเด็นที่สองก็คือเป็นในเรื่องของรถแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ครับ จริงอยู่ฮะว่าทิศทางของรถนี่มาดีแล้วล่ะเริ่มที่จะมาดีเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง สังเกตได้จากอะไรฮะจากที่มาร์คสามารถที่จะมีชัยชนะถึงสามครั้งซึ่งก็เป็นรองแค่ฟาบิโอ ควาตาราโรเท่านั้นเป็นรองแค่เปโกบัญญายา ควาตาโรนั้นเป็นแชมป์ห้าครั้งเปโก้นั้นเป็นแชมป์สี่ครั้งนะฮะแล้วก็มาร์ค มาร์เกซนั่นก็เป็นแชมป์สามครั้ง ในขณะที่เจ้าตัวก็พลาดการลงสนามเนี่ยหลายสนามอยู่เหมือนกันแล้วก็ล้มไปนะฮะ ดังนั้นจะบอกว่ารถแข่งเนี่ยเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่มที่จะเข้ามือมาร์คมากขึ้นเนี่ยอันนี้ผมค่อนข้างเชื่อนะครับค่อนข้างเชื่ออยู่แต่รถแข่งเวอร์ชั่นใหม่ที่ เรียกว่ามาร์คไม่ได้มีโอกาสได้ทดสอบเนี่ย อันนี้ก็จะต้องไปรอ ลุ้นนะครับว่าในเซปังเนี่ย มาร์คจะสามารถที่จะแบบว่า เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับมันได้ไหมหรือจะมีข้อแนะนำข้ออะไรแบบว่าไปกับรถเวอร์ชั่นใหม่ นะครับตรงนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็เรามองถึงพัฒนาการของคนอื่นๆทีมอื่นๆตรงนี้ก็ต้องเอามาคิดต่อด้วยนะครับว่าจะทำให้ Honda หรือว่า Marc Marquez เนี่ยประสบความสำเร็จได้ไหม เพราะอย่างที่บอกไปนะฮะเรา คงจะไปใช้คำว่า Marc Marquez ไร้เทียมทานไม่มีคู่ต่อสู้ที่จะมาล้มเขาได้ผมว่าถ้าเราพูดแบบนี้มันก็คงจะแบบว่า อคติกับนักแข่งคนอื่นๆเขาเกินไปถูกไหมฮะ ต้องยอมรับนะครับว่าทุกคนมันก็เคยยิ่งใหญ่ทุกคนเคยมีช่วงเวลาที่พีคมาแล้วทั้งนั้น แต่สำหรับมาร์ค มาร์เกซขออภัยนะครับถ้าผมจะพูดจากนี้ไปแล้วอาจจะไม่เข้าหู เอฟ ซี ของมาร์คผมคิดว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นน่าจะเลยจุดที่พีคไปแล้วครับ แต่ คำว่าเลยจุดที่พีคไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะชนะนะฮะ คือความยอดเยี่ยมฝีไม้ลายมือของเขายังคงมีอยู่นะครับยังคงมีอยู่เต็มที่ แต่จะให้มันพีคขึ้นไปกว่านี้อีกเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ได้ครับ ผมใช้คำว่า อยู่ในระดับสุดยอดในมาตรฐานที่เขาเคยทำได้ ผมใช้คำนี้นะครับ ดังนั้นโอกาสที่เขาจะชนะในบางสนามเนี่ยผมว่ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่โอกาสที่เขาจะพลาดพลั้งให้กับนักแข่งรุ่นน้อง สามสี่ คนซึ่งผมคงไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นใครบ้างเนี่ย ก็มีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะฮะ ดังนั้นสำหรับผมนะครับผมใช้นิยามของมาร์ค มาร์เกซว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะลุ้นแชมป์โลก นะฮะเป็นหนึ่งในตัวเต็งครับเพราะอะไรฮะเพราะว่า หนึ่งละก็มีรุ่นน้อง สามสี่ คนที่ว่ามาแล้วก็ทุกทีมก็พัฒนาขึ้น ต่อมาก็คือเรายังไม่ได้เห็นนะครับว่ามาร์คเนี่ย เป็นยังไงบ้างกับรถเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด อย่างน้อยๆให้มันผ่านพ้นการ test ไปซะก่อนเถอะนะถูกไหมครับในการที่เราจะมองว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะดังนั้นก็ ขอบอกว่านี่คือหนึ่งในตัวเต็งนะหนึ่งในตัวเต็งที่จะมีโอกาสลุ้นแชมป์โลกแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะใน ในบางสนามในหลายๆสนามนะครับจะเป็นไปประมาณนั้นอ่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับที่นำมาฝากอาทีนี้ขอพูดถึง Honda โดยรวมกันบ้างหน่อยไหนๆก็พูดถึง Marc Marquez กันไปแล้วเนี่ยนะ ผมยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่า Honda รถแข่งของ Honda นั้นเนี่ย มาถูกทางแล้ว ซึ่งส่วนหลักๆสำคัญจริงๆก็คือมาจาก Marc Marquez นี่แหละฮะ การที่เจ้าตัวนั้น สามารถที่จะกลับมาทดสอบรถในการพัฒนาระหว่างฤดูกาลได้นะครับไล่ตั้งแต่ที่คาตาลุญญาไปเนี่ยมันเห็นผลชัดเจนนะครับนำพาให้เจ้าตัวสามารถที่จะต่อสู้เพื่อหัวแถว ในตอนที่มาใหม่ๆทุกคนเห็นไหมฮะว่าล้มสามสนามติดโอ้โหแบบล้มแบบบางสนามนี่หนักๆ high side ทั้งนั้นเลยนะฮะแต่เดชบุญฮะมาร์กก็ ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนักนะครับแต่สิ่งที่ได้มาก็คือหลังจากไปทดสอบรถพัฒนาในช่วงระหว่างฤดูกาลเนี่ยพอกลับมาแล้วมีชัยชนะกลับมาแล้วยืนหัวแถวได้นะฮะ นั่นก็คือผมเลยมองว่าเนี่ยเพราะว่า เขาได้ทดสอบเขาได้อะไรเลยทำให้แบบว่าจี้ได้ถูกจุดไงแต่ถ้าไม่มีเขาสักคนเหมือนจี้ยังไงก็ไม่ถูกจุดจี้ยังไงก็ไม่โดนนะครับเหมือนเกาเหมือนรู้สึกคันแล้วมันเกาไม่ถูกจุดอ่ะอ่านะฮะดังนั้นตรงนี้ผมว่ามาถูกทางแน่ๆแล้วแต่ใครจะไปคิดให้ล้มไฮไซด์ล้มอะไรหนักๆตั้งหลายครั้งไม่เป็นอะไรนะครับแต่บทจะมาเป็นมาเป็นตอน ยังไม่ได้แข่งตอนยังไม่ได้ซ้อมในสนามเลยฮะเป็นกิจกรรมออฟโรดอยู่ด้านนอกเนี่ยมันจะเป็น <laughs> เป็นซะแบบนี้นะครับมันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะจะบอกให้นะสองล็อกกลมๆเนี่ย คุณจะต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทั้งในสนามทั้งนอกสนามกันเลยทีเดียวนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ผมยังเป็นห่วงก็คือเป็น Honda คนอื่นมากกว่าครับ ถ้ามาร์ค มาร์เกซกลับมาเนี่ยผมเข้าใจว่าร่างกายฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรื่องไอ้เรื่องตาเนี่ยผมยังยืนยันนะในส่วนตัวใครจะมองไงก็แล้วแต่นะผมยังยืนยันนะว่า น่าจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากจะไปมีอะไรจะไปล้มไปอะไรอุบัติเหตุแบบฉุกเฉินกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเนี่ยอันนั้นก็ว่ากันอีกทีแต่ถ้ายังเป็นไปอยู่ในแบบนี้เนี่ยนะฮะกล่าวคือมาร์คยังดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ ยังคงเรียกว่าฟังคำสั่งของหมอของทีมแพทย์อย่างอย่างเต็มที่เนี่ยฮะอันนี้ผมเข้าใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนกลับมาเรื่องของตาอ่านะฮะแต่ที่บอกเป็นห่วง Honda คนอื่นเนี่ยฮะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า เหมือนพวกเขาจะยังหาอะไรไม่เจอสักอย่างในขณะที่มาร์ค มาร์เกซนั้นหาได้ง่ายเหลือเกิน จากจะเปลี่ยนนะฮะสไตล์ของตัวเองเป็นแบบนี้เอาโอเคล่ะมาร์คทำแบบนี้ใช่ไหมผมเอาตามมาร์คด้วยผมเปลี่ยนตามมาร์คด้วย ดีบ้างไม่ดีบ้าง มันไม่ได้แบบว่าเห็นผลแบบ ชัดเจนนะครับเป็นระนาบอย่างพุ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ตกลงแล้วก็พุ่งขึ้นอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ว่าเป็นอะไรที่แบบว่าจะบอกว่า เฮ้ยถ้าซ้อมมาดีแสดงว่าวันแข่งน่าจะดีนะมันก็ไม่ใช่อีก เฮ้ยถ้าสนามนี้ดีสนามหน้าน่าจะดีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะหรือบางที เอ๊ะทำไมไม่ดี ช่วงซ้อมแต่ตอนแข่งจริงกลับพอได้ลุ้นขึ้นมาบ้างนิดนึงเนี่ยฮะมันเป็นฟอร์มที่ไม่แน่ไม่นอนของสามคนที่เหลืออยู่ของ Honda ทั้งทีมหลักทีมรองครับ ดังนั้นค่อนข้างเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ก็ได้แต่หวังนะครับว่านักแข่งที่เขาทดสอบเขา test มาเนี่ยมันก็แน่นอนนะฮะการทดสอบก็คือการทดสอบการ test ก็คือการ test มีหลายคนหลายทีมนั้นหลงทางเพราะว่าการทดสอบการ test มาแล้วนะฮะ แต่ความหวังมันก็ต้องมีให้ลุ้นกันนั่นแหละตราบใดที่ยังไม่ได้แบบว่าก้าวลงไปถึงเวลาการแข่งขันจริงๆใช่ไหม ความเห็นของทั้งสามคนที่เหลืออยู่ก็เรียกว่า ค่อนข้างพอใจพอสมควรนะครับกับสิ่งที่ Honda พัฒนามาแล้วพวกเขาใช้รถสเปคเดียวกันครับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี สเปคล่าสุดนะฮะอาจจะมีแตกต่างกันบ้างในเรื่องของแพ็กเกจ Aerodynamic ที่ Honda ก็มีให้เลือกหลายแบบเหลือเกินนะฮะหรือแม้กระทั่งแชสซีแม้กระทั่งโครงสร้างหยิบย่อยภายนอกนะครับที่ มันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาส่วนหนึ่งของการเก็บข้อมูลดังนั้นจะไปใช้เหมือนกันหมดมันไม่ได้ฮะดังนั้นมันจะไปพัฒนาตรงไหนแล้วถ้าทุกคนใช้เหมือนกันหมดทุกคนก็ใช้แค่เครื่องยนต์ที่เหมือนกันหมดใช่ไหมฮะแต่ setting ต่างๆก็เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเก็บข้อมูลอ่านะฮะ คนนี้ทีมหลักใช้แบบนี้ทีมรองใช้ตัวนี้แล้วก็มาเก็บมาดูว่าอันไหนมันดีกว่าไม่ดีกว่าอย่างไรบ้าง นะครับตอนซ้อมแบบนี้ตอนแข่งแบบนี้อ่านะครับเก็บกันไปเก็บกันมาในจนตกผลึกนะฮะซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่ Repsol Honda เขาประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานต่อเนื่องกันหลายปีในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาไงครับดังนั้นก็ถือว่า ก็ต้องให้มันเป๊ะที่สุดนะฮะอ่ะนะครับก็แฟนๆมาร์ค มาร์เกซฟังมาถึงตรงนี้ก็ คงไม่ต้องถามอะไรให้กันมากมายแล้วนะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับผมนะครับฟันธงมาเลยว่าอาการไม่น่าเป็นห่วง ฝีมือจะต่อสู้กับรุ่นน้องได้ไหมอันนี้ก็ ไม่น่าเป็นห่วงเช่นกัน แต่จะเป็นเต็งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะแบบว่ายังไม่ใช่เต็งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วใครเป็นเต็งหนึ่งล่ะเอาเป็นว่า ตรงนั้นไม่คุยแต่จะคุยเรื่องมาร์คว่าได้ลุ้นแชมป์โลกแน่นอนหนึ่งใน เรียกว่าคนที่จะได้ลุ้นแชมป์โลกนี่ก็คือนักแข่งหมายเลขเก้าสิบสามคนนี้ถูกต้องชัดเจนนะครับลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีทุกคนครับ